ช่วงนี้บอนเหลืองมาแรงนะครับ เขียวเหลืองมาแรงแล้วดู เหลืองสวยมาก เนตรนารีกระถางนี้ เนตรนารีกระถางนี้ขอในราคา <laughs> ต้นแม่ขายไปในราคา 6,000 ส่วนออปติมัสต้นนี้ขอในราคาอุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถางนี้นะครับ 6 นิ้วนะครับนี่ 6 นิ้วขอในราคา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวน <laughs> เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเนาะก็มาเข้ามาสวนก็นั่งนึกเราจะขายบอนสีอะไรดีนะนะครับ ใครบอกว่าบอนสีเงียบนี่ไม่จริงเลยนะครับ เพราะว่าโตไม่ทันขาย <laughs> มีคนทักมาหลังไมค์เยอะมาก แต่ก็ไม่มีบอนสีขายนะครับ มันมีแต่ต้นไม่ค่อยสวยนะเลยไม่อยากขายนะครับ มันยังฟอร์มมันยังไม่ได้อะเข้าใจไหม <laughs> มันยังไม่ได้อะเราเลยแบบไม่อยากขายอะถ้าเราเอาต้นไม่สวยมาขายมันเนาะใครก็ไม่อยากได้อะ <laughs> ก็เลยนั่งนึกไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวอ่ะวันนี้เราลองมาขายบอนสีแบบบอนสีเทพๆกันบ้างไหม <laughs> ราคาสูงหน่อย แต่ลองดูนะครับเผื่อมีคนสนใจนะครับเนาะราคาสูงหน่อยแต่ก็เป็นบอนสีแบบหายากนะครับ เราลองมาเปิดแบ่งกันดูไหมเรามาดูกันเลยนะครับเผื่อฟลุกเนาะไปครับไปชมกันครับ มาต้นแรก <laughs> สายพระเนตรนี่ดูกัดสีมาสวยแล้ว ต้นนี้กะว่าจะไม่ขายแล้วนะแต่ลองดูนะครับ ถ้าได้ราคาก็ปล่อยเผื่อฟุกเนาะสายพระเนตรกัดสีมาสวยแล้วแล้วดูกระดูกเขียวชัดเจนมากนะครับ แล้วดูอันนี้ใบใหม่ อันนี้สีใบใหม่ อันนี้ใบใหม่ นี่กัดสีสวยจึ้งมากนะครับสำหรับสายพระเนตรเนาะสายพระเนตรกระถางนี้ลืมแจ้งค่าส่ง <laughs> ค่าส่งก็เหมา50 บาทแบบโอน เก็บเงินปลายทางเหมา60 บาท ช่วงนี้ค่าส่งแพงมากนะครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นค่าส่งยังไงเดี๋ยวเบิดชัยค่อยแจ้งอีกทีเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เริ่มไม่ค่อยไหวกับค่าส่งแล้ว <laughs> สายพระเนตรกระถางนี้ เอาไปในราคา300นะครับ300สำหรับสายพระเนตรกัดสีสวยแล้วนะครับทำเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ นี่สายพระเนตรกระดูกสวยนะครับ ทรงลายไทยดูความสวยของสายพระเนตรเนาะเอาไป300 บาทนะครับเผื่อมีคนสนใจเนาะสายพระเนตรกระถางนี้กัดสีทุกใบสวยแล้วนะครับ300 บาทนะครับ สายพระเนตร ต้นนี้คือเนตรนารีนะครับ นี่ต้นแม่พันธุ์ ต้นจอมเนาะต้นจอม ผม ผ่าหัวไปแล้วต้นจอมเพิ่งฟื้นนะครับสำหรับเนตรนารี ช่วงนี้บอนเหลืองมาแรงนะครับ เขียวเหลืองมาแรงแล้วดู เหลืองสวยมาก เนตรนารีกระถางนี้ เนตรนารีกระถางนี้ขอในราคาด่างสวยเนาะ ด่างทุกใบต้นจอมนะครับ ด่างทุกใบ ขอในราคา 500 บาทแล้วกันสำหรับเนตรนารีกระถางนี้นะครับ 500 นี่ สวยงาม สวยงามมาก <laughs> เผื่อมีคนรับเนาะ ก็ราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับ แต่ได้มาต้นทุนสูงมากแล้วหลอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ เป็นต้นจอมนะครับ ต้นจอม ต้นจอมนี่คือแบบผม ปาดหัวผ่าไปแล้วเนาะ500แม่พันธุ์สวยมากดูเหลืองสวยจริง ๆ เลยนะครับ เนตรนารีเนาะ เหลืองทุกใบด่างทุกใบ หลอดใหม่ออกมาด่างแน่นอนนะครับ นี่500 บาท 500สำหรับเนตรนารีกระถางนี้เนาะ6นิ้วนะครับ อยู่ในกระถาง 6 นิ้ว สวยมากเลยนะครับ ต้นนี้คือศิลาแผงสอนนะครับ ทุกท่านศิลาแผงสอนเนาะตอนนี้มาแรงมากสำหรับศิลาแผงสอนนะครับ เมื่อคืนก็ ในไลฟ์สดปิดไปต้นเล็กๆ นิดเดียวมี2ใบนะครับ700 บาท แต่อันนี้คือแบบเหลืองสวยแล้วศิลาแผงสอนกระถางนี้ สวยแน่นอนนะครับเนาะดูใบนี้นะครับ ใบล่าสุด เหลืองสวยมาเชียวศิลาแผงสอน ผมเคย ซื้อนะครับในราคา 1,700 บาทแล้วก็ เท่าไหร่ 2,500 นะครับเนาะ <laughs> ต้นแม่เขานะครับ ต้นนี้ปล่อยในราคา 790 790 นะครับ กระถาง 6 นิ้วต้นโตแล้วนะครับศิลาแผลงสอนนะครับนี่ 790 บาท ด่างสวย เหลืองสวยมาก <laughs> วันนี้ขอขายบอนแรบอนแพงหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ศิลาแผงสอนครับ ต้นนี้มีนามว่าออปติมัสนะครับทุกท่านออปติมัสหน้าเหลืองดู ออปติมัสหน้าเหลืองเนาะสวยมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู <laughs> ต้นแม่ขายไปในราคา 6,000 ส่วนออปติมัสต้นนี้ ขอในราคา 950 บาทนะครับ 950 กระถาง 6 นิ้วนะครับเนาะ ออปติมัสนะครับออปติมัสใครยังไม่มีออปติมัส <laughs> อุ้ยทำไมแพงจังแต่ละต้น <laughs> นะ ธรรมดานะครับเนาะมันเป็น คือเราได้ต้นทุนมาแพงทุกท่าน เราก็ขายตามตลาดที่เขาขายนะครับ เมื่อคืนปิดไปในไลฟ์สดอยู่ในราคา 1,500 เลยนะครับออปติมัสช่วงนี้บอนเหลืองแผงจากศิลาหุ้มทองนี่มาแรงมากนะครับ นี่ออปติมัสไม่ใช่บับเบิลบีนะทุกท่านนี่ออปติมัสนะครับ ออปติมัสสวยมาก 950 บาทครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ออปติมัสสวยเลย ใครยังไม่มีรีบเก็บนะ รีบเก็บทุกท่านสวยมาก อุทยานหลวงราชพฤกษ์ดูหลอดใหม่เหลืองมาเชียว โอ้โห ใบออกกลมๆ สั้นๆ เตี้ยๆ ป้อมๆ นะครับ นี่ไม่สูงเนาะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถางนี้นะครับ 6 นิ้วนะครับ นี่ 6 นิ้ว ขอในราคา 950 บาทนะครับ นี่ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เนาะบอนสีแบบเหลืองนี่มาแรงมากช่วงนี้ วันนี้ขอขายโทนเหลือง <laughs> โทนออกเหลืองๆนะครับเนาะนี่ 6 นิ้วสวยนะครับ หลอดใหม่มาก็สวยเลยนะครับ 950สำหรับบอนสีที่มีชื่อว่า อุทยานหลวงราชพฤกษ์ <laughs> นี่ครับเนาะใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะครับ ราคาดีราคาดี เก็บไปเลยนะครับเนาะนี่ต้นโตนะครับ ต้นโตเข้าขายต้นเล็ก ๆ นี่500-600แล้วนะครับ นี่ต้นโต 950 บาทครับทุกท่านเลี้ยงอีกนิดนี่โตสวยงามมากนะครับ หลอดใหม่ก็สวยแล้วนะครับ อุทยานหลวงครับ อุทยานหลวง บอนเก่าหายากครับทศคีรีธรครับทุกท่านนี่เก่ามากเลยนะครับแหมไม่ค่อยได้ยินชื่อใช่ไหมเพราะว่าเป็นบอนเก่าหายากมากนะครับ ดูกัดสีสวยนะครับเนาะกัดสีสวยมากนะครับสำหรับทศคีรีธรนะครับ นี่บอนเก่านะครับหลอดใหม่โผล่มาละอันนี้ต้นแม่นะ <laughs> เดี๋ยวแบ่งต้นลูกเดี๋ยวแบ่งต้นลูกให้ดูต้นแม่ก่อนสำหรับทศคีรีธรนะครับบอนเก่าเก่ามากๆเลยนะครับ สายบอนเก่าสะสมได้สะสมนะครับสำหรับบอนเก่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับสำหรับบอนเก่าๆเนาะนี่ครับกัดสีมาสวยงามทศคีรีธรมาเดี๋ยวเรามาดูต้นลูกที่แบ่งกันทศคีรีธรนะครับเนาะนี่ครับกระถางที่1 6 นิ้วนี่ปล่อยให้ในราคา 250นะครับสำหรับทศคีรีธรนะครับ อันนี้คือต้นแม่ของเขา อันนี้คือต้นลูกนี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ นี่ 250 กระถางที่1นะครับทศคีรีธรเนาะ6 นิ้ว 6 นิ้วใส่ใน 6 นิ้วนะครับ กระถางที่1ต่อไปทศคีรีธรกระถางที่2นะครับ6 นิ้วเหมือนกัน นี่สวยนี่ครับ เริ่มกัดสีสวยแล้วนะครับ 250เนาะสำหรับทศคีรีธรนะครับ นี่ต้นแม่ของเขา เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะลองมาขายนิดๆหน่อยๆเซิร์ฟไปก่อนนะครับบอนสีก็โตไม่ทันจริง ๆ นะครับ โตไม่ทันจริง ๆ นี่ผมก็ฟอร์มไว้เห็นไหมไอเกสรภูมิลินมันไม่สวย มันไม่ค่อยสวยอะครับ ใบก็มีตำหนิช้ำน้ำบ้าง เป็นเชื้อราบ้างนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเลยดูแลหน่อยนะครับ อันนี้เป็นปักษาปีกทอง อีกาแดงฟอร์มไว้ก่อนเนาะ ฟอร์มไว้เดี๋ยวสวยๆ เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันให้นะครับ หนึ่งเดียวในจักรวาลก็มีเหลืออยู่สองต้นนะครับ เหลืออยู่สองต้น ฟอร์มไว้ก่อนเนาะ เอาละครับ สนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้บอนสีอาจจะแพงหน่อยเนาะ <laughs> เผื่อฟลุก เผื่อมีคนสนใจนะครับ รับบอนแรๆ ไปเลี้ยงดูกันนะครับ เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ